โพชฌังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยามปีติปัสสติโพชฌังคาจตถาปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาทัก คาตาภาวิตาปะหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเน ตุกิเตทิสวาโพจังเคสัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวา โลคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิเกลันเยนาภิปีริโต จุนทัตเทเรนะตันเยวปนาเปตวานาสาทรังสามโมทิตวา จาปาตาตามาวุธาสิทานาโสเอเตนะสัจจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทาปะเหนาเตจา พาตา ตินนันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา